วันเดือนปีเกิด ไม่ต้องใช้เวลาตกฟากนะครับ แค่หลับตาใช้สมาธิขั้นสูง ผมก็จะเห็นคำตอบทุกอย่าง แล้วบอกไว้เลยว่าแม่นที่สุดในจักรวาล ทำไมต้องพูดอย่างนี้ก็เพราะว่า ความเชื่อมั่นสำคัญนะครับ ถ้าบอกว่าอ๋อใช้ได้ครับมันคงได้ครับ ผมดูแม่นแน่นอน แต่คุณผู้ชมจะเป็นคนตัดสินใจเอง แต่ไม่ใช่วันนี้นะครับ อยากให้ติดตามไปสักระยะหนึ่ง กดไลค์กดแชร์ถ้าชอบ แต่ถ้ารู้สึกว่ารายการไม่ ถูกจริตกับเรา สาระมันยังไม่ตรงประเด็น คุณผู้ชมก็เลื่อนผ่านได้และใช้ชีวิตเป็นปกติได้นะครับ ชีวิตคนเราเราเป็นผู้เลือก เลือกที่จะอยู่ให้เป็น เลือกที่จะมีความสุข หลายครั้งเราทุกข์ก็เพราะว่าเราหมั่นไส้คนอื่นนะ ชีวิตผมก็ยังเคยถูกคนหมั่นไส้อยู่ทุกๆวันนะครับ ทั้งๆที่ผมนี่แบบ ผมว่าผมเป็นคนที่เรียบร้อยมากๆ แต่ถ้าใครเห็นก็คิดว่าโอ้ย ไม่จริงมั้ง หน้าตานี่เหี้ยว ไม่เลยครับ เหล้าบุหรี่ การพนันยาเสพติด การเที่ยวเตะกลางคืน ไม่มีเลยในตัวผม ชีวิตผมนี่ไม่เคยสัมผัส แม้กระทั่งบุหรี่สักมวน เหล้าแอลกอฮอล์หรือว่ายาเสพติด หรือว่าเที่ยวเตะ หาน้อยนะ คนที่จะแบบไม่เลือกสิ่งนั้น ไม่ได้หมายถึงว่าคนที่ทำสิ่งนั้นแล้วจะเป็นคนไม่ได้เรื่องนะ แต่เพียงแต่ว่าเราต้องยอมรับความจริงว่า ในสังคมไทยไม่ชอบคนขี้เหล้าอ่ะ ในสังคมไทยไม่ชอบคนกินเหล้าสูบบุหรี่ หรือเสพยาเสพติด หรือแม้ทั้งกัญชา จริงๆไหมครับ แต่เพียงแต่ว่าจะมีคนสักกี่คนที่เขาจะบอกว่าฉันไม่ชอบ ถ้าไม่ใช่ครอบครัว ครอบครัวเดียวกันบางทียังไม่กล้าพูด เพราะเดี๋ยวโดนตบ เดี๋ยวโดนกระทืบ หรือว่าโดนฆ่าปาดคอ ถ้ายิ่งเป็นสามีภรรยา ผัวเมาปุ๊บก็ทุบตีสาเมียตัวเอง ฉะนั้น ผมแค่บอกเฉยๆว่าสมาธิโพเพทัสที่ผมฝึกมาตั้งแต่3ขวบ ปัจจุบันนี้ผมอายุ55ปี ผมว่า มันทำให้ผมดำรงชีวิตอย่างมีความสุข คุณผู้ชมอยากจะไปฝึกสมาธิกับครูบาอาจารย์ท่านไหนก็ตามใจนะครับ แต่ผมก็มีสอนแล้วก็สอนฟรี เขาเรียกว่าสมาธิ5นาทีแบบลืมตา66รอบใน1วัน มีสอนในวิดีโอผมนะครับ ถ้าใครอยากจะดูเต็มๆเรื่องราวที่ผมไลฟ์อยู่ทุกวัน ก็ติดตามได้นะครับ ช่องหมอแกนโพเพทัส อ่ะ คนแรกมาก็ภรรยาผมนะครับ บอกสามี สวัสดีค่ะ สามีคนหล่อ The God of popatas วู้ภูมิใจมากเลย ขอบคุณนะครับ แล้วก็ลาตีบอกสวัสดีค่ะอาจารย์ ลูกเทรยาก็เป็นหมอดูเหมือนกัน อย่างผมถ้าใครอยากจะดูดวงก็ติดตามได้ช่อง Line @popatas2021 เมียผมก็เหมือนกันนะครับ หมอคลิป หมอเทรยาก็ @popatas1616 บอกสวัสดีครับพ่อแกน น้องคลิป ตอนนี้เรามาเข้าประเด็นกัน ผมฝึกสมาธิมาตั้งแต่3ขวบปัจจุบันนี้อายุ55ปี ผมเชื่อว่า มันต้องมีอะไรดี ถ้าไม่ดี คงไม่มาบอกความลับนี้แน่ สิ่งหนึ่งก็คือผมไม่มีโรคประจำตัว ไม่เป็นโรคความดันไม่เป็นไขมันสูง หรือไขมันต่ำหรือว่า เป็นน้ำตาลสูง ไม่มีเลยเพราะว่าผมตรวจร่างกาย ทุกๆปี บางครั้ง3ครั้งใน1ปีด้วยซ้ำบางทีก็เยอะไปเนาะเอ็กซเรย์หน้าอกปอด ตรวจเลือด ตรวจแม้กระทั่งตรวจเลือด ว่าเป็น มีโรคไหมมีโรคร้ายไหมอะไรเงี้ยเช่นโรค HIV หรือว่าโรคปอด หรือว่าโรค ที่เขากลัวกันเช่นอาจจะเป็นโรคอะไรนะเขาเรียกอะไร แม้กระทั่งโรคเขาเรียกอะไรนะ วัณโรคตรวจแล้วก็อะไรนะไอ้เขาเรียก หัดเยอรมันอะไรพวกเนี้ยเนาะ rabies ก็มีเนาะ ก็ตรวจหมดเลย ตรวจใหญ่ด้วยนะ ตรวจสมรรถภาพร่างกายแข็งแรงแค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะวันนี้เรามาเข้าประเด็นกันเมื่อวานเราคุยเรื่องของเลขที่บ้านตัวเลขตัวสุดท้ายบอกถึงความหมาย และถ้าคุณผู้ชมอยากจะเปลี่ยนชีวิตทั้งคนในบ้านแล้วอยากได้รับอานิสงส์ที่ดี คือแบบเปลี่ยนแปลงทั้งครอบครัวทั้งคนทุกคนในบ้านบ้านไม่จำเป็นต้องเป็นบ้านที่เราซื้อก็ได้นะบ้านเช่าบ้านผ่อน หรือเป็นคอนโดเป็นหอพัก หรือเป็นสถานศึกษา ทำธุรกิจเป็นร้านค้าร้านอาหาร หรือว่าเป็นผับเป็นบาร์อะไรก็ได้1ตัวเลขขนาดเท่าบัตร credit card 1ตัวเลขพื้นดำตัวเลขสีขาววัสดุอะไรก็ได้ ติดตรงข้ามบ้านเลขที่เดิม แล้วใช้ลมหายใจไปกระตุ้นลมหายใจโพเพทัสนะครับคือสมาธิโพเพทัส แล้วมันจะเปลี่ยน พลังงานที่ดีเข้ามาพลังงานดึงดูดความสำเร็จความร่ำรวยใครอยากรวยทำอย่างนี้ ทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับตอนนี้ผมไม่เห็น คอมเมนต์ทั้งหมดเลยเนาะ มันค้างอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำนายตัวเลขตัวสุดท้ายของบ้านเลขที่ เมื่อวานมีตัวเลข0ตัวเลข1ตัวเลข2อ่ะวันนี้ตัวเลข8เราเริ่มที่เลข8เนาะใครมีตัวสุดท้ายของเลขที่บ้านที่มีคำว่า8เนี่ยเดี๋ยวผมต้องบอกความหมายมันซึ่งมันคือจุดอ่อนที่เป็นจุดปัญหา ถ้าไม่เปลี่ยน เราก็จะรับสิ่งนั้นแหละตลอดไป คนในบ้านหรือสิ่งที่เกิดขึ้นต้องเกิดขึ้นในบ้านของเรา อ่ะเดี๋ยวผมหลับตา นี่คือสมาธิขั้นสูงเนาะหลับตาปุ๊บไม่กี่วินาทีก็เห็นเลย อ่ะคนที่มีเลข8เนี่ยถือว่ามีความขัดแย้งกับบุพการีหรือผู้ใหญ่ ในครอบครัวเช่น เหมือนกับไม่เป็นที่รัก หรือเห็นความไม่เท่าเทียม หรือความรักที่ไม่ เขาเรียกว่าไม่เสมอภาค เกิดขึ้นและมากระทบกับชีวิตของเรา แล้วในบ้านก็จะโออยู่คนคนหนึ่ง หรือว่า หรือด่าคนคนหนึ่งซึ่งมันเหมือนกับมีคนที่ ทำให้เกิด การทะเลาะเบาะแว้งการพูดคุยการถกเถียง การว่ากล่าวหรือ เอื่อมละอา แล้วบางครั้งก็เกิดขึ้นกับตัวเราก็ได้ ตัวเราโดนหรือเรานี่แหละเอื่อมละอาคนในสมาชิกครอบครัว นะครับเลขที่8คือเลขตัวสุดท้ายเนาะ ส่วนตัวเลข8อีกเลขหนึ่งเขาเรียกว่าเลขแห่งความโดดเดี่ยว ความหมายก็คือ บ้านนั้นต้องมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่มีแต่คนแก่หรือว่าเป็นบ้านที่เขาเรียกว่ามีปัญหาเรื่องของสภาพสมองและจิตใจ เช่นอาจจะวิตกกังวล สมองเสื่อมโรคหัวใจ โรค มีโรคเขาเรียกว่ามีโรคประจำตัวที่ต้องเช่นอาจจะ ต้องฟอกเลือดต้องมีปัญหาเรื่องของการตรวจเช็ค เรื่องของความจำสมองหรืออีกในหนึ่งเป็นโรคหัวใจและสโตรก ฉะนั้น บ้านหลังนั้นจะมีพื้นฐานคนที่อาศัยอยู่ก็จะต้องมีปัญหา โดยเฉพาะ เหมือนกับเป็นบ้านที่ คนไม่ค่อยอยากจะอยู่กันเยอะ นั่นคือปัญหานะเลขนี้เป็นเลขเขาเรียกว่าทุกคนกระจัดกระจายเหมือนเป็นเลขที่มีบุคคลบุคลากรในบ้านเยอะแต่ ไม่ได้มีเยอะตาม เข้าใจความหมายเนาะฉะนั้นเลขที่บ้านเลขจุดสุดท้ายเลข8ถือว่าเป็นบ้านแห่งความเป็นม่าย หรือการหย่าร้างให้เลือกแค่2อย่างนะครับ นี่เขาเรียกจุดอ่อนถ้าคุณผู้ชมอยากจะรวยคนที่มีเลข8เป็นเลขตัวสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าหาเก่งใช้เก่งแล้วเหลือแต่เป็นสิ่งของ เหลือแต่เป็นสิ่งของมองแต่เงินสดไม่หมุนเวียนเพียงพอ จะเกิดขึ้นนะกับคนในสมาชิกที่อยู่ในบ้านหลังนั้น ที่สำคัญที่สุด เป็นเลขแห่งความตาย ฉะนั้นบ้านเลขที่8เป็นเลขแห่งความตาย ก็ต้องระมัดระวังเนาะมีบุคคล เป็นที่รักต้องเสียชีวิต เขาเรียกว่าบ้านแห่งความเป็นม่ายแล้วกัน นะทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ อ่ะเลข6แล้วกัน ต้องจดไว้เลยนะวันนี้มีเลข8เลข6เลข6เดี๋ยวผมหลับตาดูให้จุดอ่อนของมันนะตัวเลขตัวสุดท้ายของบ้านเลขที่เนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมเป็นหมอดูพลังจิตหมอดูตาทิพย์และเป็นหมอดูเตือนภัยเนาะ อย่าลืมนะคำทำนายผมบอกไปแล้วนะว่าจะเปลี่ยนตัวนายกด่วนนะช้าที่สุดก็คือเดือนมิถุนา มีหลายเรื่องที่เกิดขึ้นนะ ก็อยากจะบอกคุณผู้ชมก็ติดตามแล้วกัน เลข6เลข6คนที่มีบ้านเลขที่ตัวสุดท้ายเป็นเลข6เนี่ยเขาเรียกว่า ใจดีเกิน หรือ มีความใจอ่อน แล้วก็มีความสุภาพอ่อนโยนก็จริงแต่เป็นเลขแห่งการเขาเรียกว่า เป็นแม่พระแม่พระที่แบบ ทำมาเท่าไหร่ก็มีแต่ต้องหมดไปกับลูกหลาน คนใกล้ชิด เลข6เนาะ มันเหมือนกับเป็นเลขที่แบบเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงเหลนเลยดีกว่าความหมายคือเลี้ยงสมาชิก คุณทำมาเท่าไหร่เนี่ยเงินคุณไม่ได้ใช้เต็มที่หรอก ตอนนี้คอมเมนต์ไม่มีนะครับมันบล็อกอยู่ อ่ะก็จะบอกคุณผู้ชมว่าเลข6เป็นเลขที่เขาเรียกว่า จะมีคนมีชื่อเสียงอยู่ในบ้านก็จริงหรือเป็นคนที่มี การงานที่ดีก็จริงแต่เป็นเลขที่เขาเรียกว่า ทุกคนไม่ยอมแต่งออก หรือถ้าแต่งแล้วก็ยังอยู่บ้านหลังนั้นไม่ออกไปไหน ฉะนั้นทุกคนจะย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่นะครับ เขาบอกแย่แม่นยิ่งกว่าตาเห็นอเล็ก8ลูกเทรยาบอก เนาะแม่นมากตรงกับเพื่อนเลยค่ะซิปอยบอก หนึ่งตัวเลขนะถ้ามีแล้วนะจะเปลี่ยนชีวิตจริงๆขนาดเท่าบัตร credit card พื้นดำตัวเลขสีขาวใช้วัสดุอะไรก็ได้ไปติดตรงข้ามบ้านเลขที่เดิม บอกไว้เลยนะนี่เป็นความเชื่อถ้าคุณผู้ชมเชื่อเรื่องพลังงานเชื่อเลขมงคล เลข6เนี่ยเมื่อกี้เลข8ไปแล้วนะตอนนี้เลข6เลข6อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาเรียกว่า ต้องผ่าตัด ไส้ติ่ง ถุงน้ำดี ผ่าตัดอะ แล้วก็ร่างกายไม่ครบสมประกอบละกันคือมีของต้องออกจากร่างกายผ่าตัดลำไส้ออกไปบางส่วนผ่าตัด ใหญ่เรื่องของหัวใจสมองแล้วก็เป็นโรคมะเร็งโรคเนี่ยเขาเรียกว่าต้องเป็นโรคแต่เลข6เป็นโรคที่เขาเรียกว่ามีคน ตกค้างอยู่ในบ้านออกจากบ้านไม่ได้ มีอยู่2แบบครับเขาเรียกว่านอนติดเตียงหรือ นั่งรถเข็น หรือเขาเรียกว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับฉะนั้นเลขนี้เลขไม่ค่อยดีต้องเปลี่ยน อ่ะตัวเลข เมื่อกี้8 6ใช่ไหมเลข5แล้วกัน เดี๋ยวผมหลับตาดูก่อนเนาะ เลข5เดี๋ยวดูนะ ลูกชบาบอกขอบคุณพ่อแกน้องคลิปให้ชีวิตใหม่ในร่างเดิมให้ความรัก อ่ะเดี๋ยวดูเลข5นะครับ เลข5เขาเรียกว่าเลขซ้อน ถ้าคุณคนที่มีในบ้านหลังนั้นจะเรียกว่าไปซ้อนกับคนอื่น หรือคนอื่นมาซ้อนที่บ้าน เช่นมี เขาเรียกว่ามีรักซ้อน แต่งงานใหม่ มีสามีใหม่ เขาเรียกว่ามีคือเขาเรียกว่าแต่งงานหรือมีคู่มากกว่า1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งขึ้นในชีวิต ฉะนั้นเนี่ยเป็นเลขซ้อนความหมายก็คือมีคนพร้อมที่จะมาดูแล หรือมาเลี้ยงอ่ะ อีกในหนึ่งก็คือเลขเขาเรียกว่าเลขเมียน้อย หรือเลข ผัวน้อยอะไรเงี้ย ถ้าเลข5นะ ไม่จำเป็นต้องตัวเราก็ได้นะ สภาพคนในบ้าน ความหมายคนที่มีเลข5ส่วนหนึ่งเขาเรียกว่ามีรักต่างวัยแต่รักเหมือนไม่ได้รัก ไม่ได้มาจากสามีภรรยาแต่เป็นรักที่แบบต่างเกื้อกูล ถ้าเป็นเลข5นั่นคือเลขเสียของมันนะสำหรับคนที่ไม่มีลมหายใจโพเพทัส อีกในหนึ่งเขาบอกเลข5เนี่ยเป็นเลขที่เขาเรียกว่า คิดแต่เรื่องของคนอื่น ทำงาน ก็ยังมีสมองคิดเรื่องคนอื่น หาเงินมาก็พร้อมที่จะให้คนอื่น กู้ยืมให้คนอื่นใช้หรือมีคนอื่นมาขอหยิบยืมหรือ ต้องเจียดเงินส่วนนี้ไปให้คนอื่น เลข5ส่วนใหญ่แล้วเป็นเลขที่ต้องเจอคนต่างชาติคนต่างศาสนาต่างอายุมากๆหรือ ต่างภาษา แต่เลข5ในที่สุดแล้วจะเป็นเลขเขาเรียกว่าเลขเดี่ยวความหมายก็คือ คนจะค่อยๆลดหายไปจากบ้าน มีแต่ชื่อแต่ไม่มีคนอยู่นะครับ ก็ถ้าชอบรายการติดตามนะวันนี้ได้ไปอีก3เลข วันแรกมี012วันนี้มีเลข5เลข6เลข8เอ้ยเลข5เลข6เลข8ใช่ไหมครับ แล้วเราติดตามกันอีก3เลขเนาะ ก็ถ้าใครอยากจะดูดวงแบบแม่นๆกับผมนะครับติดต่อได้ที่ Line @popatas2021 บ้านหนูเองค่ะ88เลยค่ะ ต้องแก้บ้านมาไหมคะต้องแก้แน่นอนไม่แก้ไม่ได้นะ เพราะว่าเลขมันจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเราแก้1ตัวเลขคือขนาดเท่าบัตร credit card พื้นดำตัวเลขสีขาวผมจะเป็นคนกำหนดเอง และต้องใช้ลมหายใจ เลข5แม่นมากน่ากลัวมากค่ะสิปอยบอก ทยาบอกบ้านยากค่ะเลข5ตรงเป๊ะเลยค่ะ อยากให้บ้านเลขที่ใหม่จากพ่อแกน ต้องได้ต้องทำอันนี้สำคัญนะบ้านเลขที่มันเป็นเรื่องที่เปลี่ยนง่ายๆถ้าเรามีความเชื่อ ที่สำคัญที่สุดการพยากรณ์ผมเป็นหมอดูก็โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ถ้าชอบถ้าแม่นก็ต้องเปลี่ยน แม่นมากครับพ่อทุกเลขเลย ลูกวรรณสอนบอก มีแต่คนบอกว่าแม่นเนาะ อย่าลืมอีก3เลขตัวสุดท้ายนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนรักทุกคนนะครับ